แล้วก็ผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้กลับมาผมในช่อง Zeca นะครับซึ่งก็กลับมาในเกม Summoner War กันอีกครั้งหนึ่งนะครับภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะ มาตีศึกกิลข้ามภพด้วยกันกับทุกคนนะครับผมแล้วก็รวมถึงจะมาเปิด scroll ที่มีนะครับในวันนี้ก็ มี scroll เล็กๆน้อยๆครับไม่กี่ใบหรอกแต่ว่าเราจะมาเน้นที่ scroll ครบรอบ11 ปีเซตสุดท้ายแล้วที่เราจะหาได้นั้นน่าจะเป็นถ้าเกิดเพราะผมไม่เคยเติมไงผมไม่ได้เติมเลย ก็น่าจะเป็นเซตสุดท้ายครับสำหรับ scroll ครบรอบ 11 ปีนะครับที่มันมีให้แจกฟรีให้เราได้เปิดกันนะน่าจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วมารุมขอหา จองบ้านที่ถูกใจก่อนมา ทุกคนครับผมมีเรื่อง ผิดพลาดเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็คือ ผมกดตีไปแล้วครับโดยที่ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมไม่ได้กดอัดต่อ ก็ ประมาณนี้ผมเล่าสรุปให้แล้วกันนะ หลังแรกเนี่ยก็คือเกือบแพ้ครับผมเฉียดฉิวมากๆนะคือโดนแบบปืนกลเย็กบ่อยมากจนแบบ ตายเกือบหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายก็มาถึงค่าพินก่อนแล้วก็ค่อยนวดสไนแล้วก็ปืนกลตัวสุดท้ายเกือบแพ้ผมเลือดเหลือแบบนิดเดียวเองตัวสุดท้ายคือมาน้ำหลัง2ก็กินนิ่มก็ผมสบายอยู่แล้วนะส่วนหลัง3เนี่ยโจ๊กปลาไม่ตายดูผมเดี๋ยวให้ดูหลัง4นี่สบายชิวๆว่าผมทีมมันชนะนะหลัง5ก็ชิวๆทุกคนมาดูหลังนี้ครับผมจะขอเน้นที่หลังนี้เลย อ้าว ไม่ได้ ผมอัดคลิปซ้อนอยู่ไม่เป็นไรโพล่ามาโจ๊กผมอะปลา 19,000 3 hit hit สุดท้ายปลาเข้า 20,000 โพล่ามืดไม่ตายครับ คาดว่า เลือดบกหลังน่าจะโคตรเยอะ เยอะแบบสัก 40,000 ได้อะไรเงี้ย มาลงหาหลังที่2ก่อนนะครับ เซ็งเลยผมต้องเข้าบ้านที่มาหลังเขียวเลยนะเพราะว่าตอนนี้ อยู่ในแรงที่เริ่มสูงแล้วมันเฉียดฉิวกันมากเลยโอเคหลังนี้แล้วกันนะฮะ มาคิดทีมสดๆเลยแล้วกันนะ หลังนี้เนี่ยใช้อันนี้ได้ ทีมนี้ไปเลย หลังนี้ก็ใช้ทีมนี้ได้ หลังนี้ ใช้ทีมนี้ไปเลย โอ้หลังนี้ใช้ทีมอะไรดีเลยเนี่ย จริงทีมนี้ได้นะ หลังนี้ใช้เป็น ทีมนี้ ลิงอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ใช้เป็นตัวอะไรดีนะ เพราะว่ามันอาจจะโดนคิมิล่าเก็บได้นะ ผมใช้ตัวอะไรดี ตำแหน่งของ ลิงเนี่ย หรือว่าเราใช้เป็นพวกทีมแพนด้าดีนะ ใช้ทีมนี้แหละนะไม่ต้องคิดเยอะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับผม แต่ว่าจะว่าไปลิงมันก็ไม่เหมาะจริงๆเลยเนาะเพราะว่ามันจะโดนชิเมล่ายับยับเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะ ตัวที่ไม่ได้กลัวคิเมล่าเหรอ แต่นะหลังเนี้ย ผมคิดว่าหลังเนี้ยเราน่าจะมีทีมที่ดีกว่าไอ้ทีมหลัง3เนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บ้านที่มีกิกิใช้ทีมวาน้ำเข้าไม่ได้ครับผมเห็นคนในกิวใช้แล้วแบบมีปัญหานะ เพราะว่ามันจะแบบโดนอ่ะมันคือเรียกว่ายังไงอ่ะกิกิมันจะคอยแบบ debuff เยอะมากๆแล้วคือแบบ มันจะไม่ไหวสุดท้ายมันก็จะแพ้นะ ใช้ทีมแพนด้าอาจจะได้นะแพนด้าลม แพนด้าลมมาแพนด้าลมทำรูนเอาไว้เนาะทำเป็นโอเค ช้าๆตึกๆไป ได้อยู่นะ มา ไม่ต้องไปกลัวครับผม โหเสียดายมากเลยผมกดลืมกดอัดได้ไงวะเนี่ย ด้วยความที่ผมแบบ จะออกไปว่ายังไงจะออกไปแบบ ออกไปตัดจังหวะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ตีนานแต่สุดท้ายมันแบบผมเพิ่งมารู้ว่ามันไม่ได้กดอัดไว้ มา เอาใครก่อน ผมว่าต้องเป็นไอ้นี่ ต้องเข้าหมองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคุ้มโปรเทคให้กับ กิกิ ตายปะ โอเค บล็อกพาสซีฟ โอเค สวยงาม อุ้ยแต่โคตรบางเลยนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผม บ้านแรกผ่านไป โอ้เสียดายมากลืมกดอัดเฉย ฆ่าให้ก่อน จริงๆคินคีเราไม่จำเป็นต้องกลัวด้วยซ้ำ ไอ้นี่แล้วกัน หายไปก่อน ผมว่าบอลน้ำน่าจะป่วนกว่า มาที่เหลือก็ นวดไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค <coughs> ทริคมันก็แค่ฆ่าตัวที่เป็นตัวป่วนที่สุดอ่ะนะครับผม แล้วเราก็จะได้นวดตัวที่เหลือได้แบบไม่ต้องกลัวอะไรมาก ตีไปแพนด้าผมก็ค่อนข้างแรงนะเพราะว่าใส่ additional นะครับ คือตัวมันเล่นได้หลากหลายอะแพนด้าน้ำอะเราจะเล่นเป็นแบบ คุณจะเล่นเป็น skill แบบ additional by HP ผมก็ได้นะหรือว่าบางคนจะเล่นเป็นแทงท่าใส่ตีท่ายังได้เลยนะฮะ โอเค ตีเข้าไป ลดเลือดไป โอเค หลังนี้ก็ ไม่น่ามีปัญหา ทีมตั้งบ้านเขาแปลกดีนะ ตอนนี้ก็อยู่ระดับ2แดงนะขึ้นมาแล้ว โอ้โหคาเซนด้า EX ด้วยนะน่ะ ชี้หน่อยเร็วชี้ใส่ว้าหน่อย โอเค ทีมมันชัวร์ครับผมยังไงก็ไม่ซวยจริงๆไม่ลื่นอยู่แล้วนะ คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะในบางเหตุการณ์อ่ะ ตัวที่ชอบจะตายก่อนก็คือพีทน้ำนะแต่ว่าคือวาน้ำมันก็แบบ ชิวอะที่เหลือมันก็เก็บไหวนะ โอเค เรียบร้อยฮะชิวเลย ทีมชัวร์มาก สวยงาม หุย บายักมือสวิปบอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคยังได้อยู่ โอ้ยบายักมือสวิปวิลลี่ skill ไม่ติด2ตัว ไม่เป็นไร ทีมนี้ก็เป็นหนึ่งทีมที่ชัวร์มากๆเหมือนกันนะฮะ ทีมบุกนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ใกล้จะตัด RTA แล้วนะผมสตรีมเมอร์หลายๆท่านเนี่ยเขาทำแต้ม save ออกมาแล้วนะผมก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าแต้ม save ซีซั่นนี้เป็นยังไง3มิ้นเนี่ย17เท่าไหร่นะ17 70กว่าปะไม่ก็17 80นี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นเฉลี่ยประมาณนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็ผลอาจจะคลาดเคลื่อนได้ครับผมต้องบวกลบสัก10-20เลยนะผม เมื่อซีซั่นก่อนนี่3มิลเท่าไหร่นะ1790กว่าเนี่ยแหละ ผมก็ตอนนี้อยู่ประมาณ 1,600 ต้นๆเองครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะสำหรับ3มิล โอเคมา หลังสุดท้ายครับก่อนที่เราจะเปิดสกอร์กันเนาะ โอเค เอาเสือให้ล่วงลงมาดิ โอเค โหริวเอียกด้วยนั่นน่ะ ไม่ว่าจะคิดยังไงนะเจ้าตัวดีเคลมเนี่ยดีเคลมเป็นตัวที่โคตรแบบ โคตรสำคัญนะ ไม่ว่าบ้านคุณจะเป็นระดับไหนอ่ะมันต้องมีอ่ะจริงๆของมันต้องมีดีเคลมอ่ะ เหมือนคุณใช้ชีวิตแล้วมันก็ต้องมีโทรศัพท์มือถืออ่ะ ต้องใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นของที่ขาดไม่ได้อ่ะดีเคลมอ่ะไม่ว่ายังไงมันก็ต้องมีติดไว้เนาะตัวมันแบบสุดยอดจริงๆ โอเค จบไปครับสำหรับการตีจริงๆผมต้องตีอีกดาบหนึ่งแต่ว่าผมลืมอัดคลิปลืมกดอัดโอ้ขออภัยนะแล้วก็มีโอเคได้สกอร์มาเพิ่มนะเมื่อกี้นี้ มา เดี๋ยวเราไปเปิดกันครับผม แนวไหนก็ไม่รู้แหละเราเปิดหมดอยู่แล้วนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง channel สักเท่าไหร่มา ไม่รู้ว่าจะได้ตัวดีๆไหมนะเนี่ยตอนนี้มันมีกิจกรรมเพิ่ม rate up เข้ามานะสำหรับครบรอบ11 ปีผมเลือกตัวประมาณนี้ต้องไปดูแบบตรงนี้ นี่ครับผมอาร์คไฟอันนี้ถ้าเกิดได้มาก็จะได้ ตัวละครมาเล่นเพิ่มใน combo ของทีมนะฮะแล้วก็เอ็งเจิลน้ำก็แน่นอนผมโคตร meta โพลาโลมก็อยากมีเพราะว่ามันก็เป็นตัว skill unique นะเนาะลมแสงเพราะว่าผมมีโกโจแสงไงได้ลมแสงมามันก็เก่งใช่ไหมออมืดก็โคตร meta ตลอดกาลจริงๆนะฮะ ส่วนสีดาวก็ตามที่ผมขาดเนาะสีดาวถ้าแสงใช้เป็นฮาร์กแสงเพราะว่าต้องการตัวโยนที่ดีนะแล้วก็สีแขนมืดคือต้องการมากๆอยู่แล้วนะมาครับ เปิดเลยเพิ่ม rate ด้วย มา ไปเลยดีกว่าเพื่อนไม่ต้องมีสูตรอะไรเยอะแยะนะเปิดเลย กดเพิ่ม rate เอาไว้แล้วด้วยนะครับมาดูซิว่า จะได้ตัวอะไรไหมในคืนนี้นะครับผมกิจกรรมล่าสุดใหม่มาก็เป็นล็อตสุดท้ายของครบรอบ11 ปี นะครับผมซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมีสิทธิ์ที่เดือนหน้ากรกฎาเนี่ยจะมี collab มานะ ต้องรอดูก่อนนะครับโอ้โห13ใบไม่ผ่านมา ส้ม10ใบจะได้อาร์คไฟไหมเอ้ยไม่ใช่ส้มไฟ10ใบ5ดาว โอ้โหคีตะไฟ ไปครับไฮไลท์ของเราอยู่ที่สกอร์ครบรอบ11 ปีนะเพราะว่าน่าจะเป็นการแจกล็อตสุดท้ายแล้วน่าจะไม่มีกลับมาแจกอีกแล้วนะครับ เพราะจริงๆกิจกรรมตัวแม่มันคือตอนเดือนเมษาตอนนี้คือเดือนมิถุนามันเป็นกิจกรรมที่แบบรองลงมาระดับหนึ่งละใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นผมเชื่อว่านี่เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะล็อตเนี้ย โอเค กี่ผ่านนึงครับผม อ้วงน้ำ โอ้ยแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะ มา scroll legend 5ธาตุครับผมไปครับ กระตุกก่อนไหมโอ้โหผ่าช้ามาก แต่ก็ผ่าใหญ่อยู่นะ มาครับ scroll ไฮไลท์ของเราในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็น่าจะเป็น scroll ครบรอบ11 ปีเซตสุดท้ายแล้วด้วยนะน่าจะไม่มีกลับมาให้เราได้ เปิดอีกแล้วนอกจากคุณจะเติม มาครับ เป็น scroll ที่ผมชอบมากนะเพราะว่ามันสามารถออกได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับ ทุกการผ่าของ scroll นี่คือใจเต้นมากๆผ่าหน่อยเร็ววันนี้มันเปิดในคลิปเลยนะ มา ปกติผมเปิด scroll ผมจะเปิดคนเดียวอยู่แล้วนะแต่ว่ารอบนี้มาทำคลิปด้วย อุ้ยขอผ่าหน่อย เอาจริงในใจหวังมากเลยเนี่ย ผ่านไปแล้ว1 ใน 3ผ่านแล้วโอ้โหบูมน้ำเนี่ยนะ เดี๋ยว พักเบรกก่อน พักเบรกก่อน นะครับ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมสร้างรูนฟรีบวก6นะก็คือ ตามที่เราผมเคยรีวิวไปยังกิจกรรมพวกนี้อ๋อใช่รีวิวไปแล้วก็กิจกรรมมาแล้วก็ผมยังไม่ได้เลือกรูนนะแต่ว่า ID ผมเนี่ยค่อนข้างขาดรูน EX ซะส่วนใหญ่นะ ก็เดี๋ยวเลือกรูน EX มานี่ทุกคนดูในร้านค้าตอนนี้มันมีBlack Friday มานั่นเองให้เราได้ละลายเพชรเล่นกันนะก็อย่าลืม มาไปสุ่มกันด้วยนะฮะ มา ต่อ36ไป ขอ5ดาวเลยเถอะ โอ้ย ผมจะบอกให้นะไอ้ scroll เนี้ยตั้งแต่มันเข้ามาตอนเดือนเมษายนเนี่ยผมไม่เคยได้5ดาวสักตัวเดียวจากไอ้ scroll นี่เลยจริงๆไม่เคยได้เลย มันจะได้ไหมคืนนี้ มา ขอสักตัวหนึ่งได้ไหมก่อนมันจะหมดแล้วเนี่ยขอสักตัวหนึ่งโอ้โหฟักทองน้ำมาต่อเนื่องเร็วขอ5ดาวหน่อยสักตัวหนึ่งดิวะ เอางี้มันต้องผ่าก่อนนะมันต้องผ่ากระตุกก่อนนะมันถึงจะมีลุ้นนะมันจะเป็น3ธาตุหลักอยู่เลยอ่ะ <sighs> มันจบแล้วแหละเพื่อนๆ เหลือแค่นี้แล้วอ่ะดูดิเรื่องผ่า smooth มากเลยอ่ะไม่มีลุ้นเลยอ่ะ โอ้โห ขอแบบ ขอตัวได้ใช้สักตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะไอ้ scroll เนี้ยจะหมดแล้วอ่ะ5ใบสุดท้ายครับ ผ่าสุดท้ายแล้วแหละคิดว่า <laughs> เป็นธาตุมืดก็ได้นะ ขออีกผ่านหนึ่งได้ไหมโอ้โห จบไป นะครับผมสำหรับสกอร์ครบรอบ11ปีของผมเอง นะครับซึ่งก็คิดว่าไม่น่าจะมีมาอีกแล้วแหละนะไม่ไหวแล้วเริ่มร้อนละ สักครั้งหนึ่งสักกล่อง โอ้โห28ใบอะ ผมเปิดแสงมืดได้ทีหนึ่งนะ จริงๆแล้วตอนนี้ แต่ว่า ผมขอรีราคาประวานก่อน ไม่ไหวแล้วกูเริ่มไหลแล้วกู ในส่วนรีเจนมันก็ยังขาดเยอะอยู่ดีนะเพราะว่าผมแลกในอาคารสร้างประจำสัปดาห์ไปแล้วนะ มา ดูเซฟจูได้บ้างไหมพยายามจะเต็มที่แล้ว ขอเสกแสงมืดนึกว่าเสกรีเจนน่ะตอนเนี้ย ผมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆในคลิปนี้นะฮะเพราะผมเกลือ ผมเป็นแบบนี้แหละเป็นอย่างนี้ประจำเลยลั่นตลอด ขอให้มีเพชรแค่นั้นแหละ โอเคสกอร์ส้มได้เยอะแล้วนะ ไม่ได้ใส่แสงมืดเลยอ่ะขอเสกแสงมืดสักทีหนึ่งได้ไหมอ่ะ มาหน่อยแล้ว ชิ้นส่วนรีเจนอีกแล้วครับผม จริงๆรีเจนเปิดน่าจะเปิดได้แล้วนะตอนนี้ แต่ต้องการเสกแสงมืดอะสักครั้งหนึ่งมาหน่อย จริงๆแล้วเนี่ย เอาไปฟาร์มดีกว่านะท่านผู้ชม <laughs> อย่ามาทำแบบผมนะ โอเคมาละโอ้โหเสียเยอะมากนะแล้วก็ไม่ได้เสียแค่นั้นเดี๋ยวต้องมาเสียอีกเนี่ยเพราะต้องมาแลกอันเนี้ย โอ้ จะหมดแล้วตอนก่อน Black Friday มาเนี่ยผมมีเพชรตั้ง 7,000 กว่านะตอนนี้เหลือแค่เนี้ย มาครับผมไม่ยอมแพ้ฮะ รีเจน1แสงมืดอีก1แล้วก็ส้มอีก28ใบไปครับผม มาหน่อย ตรงนี้ให้ดาวตัวใช้งานบ้างเลยเว้ยวันเนี้ย โอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ วิ ตัวใช้งานดีวะโอ้โห <laughs> มา เราไม่ยอมแพ้ไงเนี่ยแล้วดูตัว ตามเลทหน้าตู้เลยนะครับผมแฝดน้ำ โอเคโอ้โห <laughs> เอาเว้ยเลดมีอยู่จริง โอเคโอเค อย่างน้อยก็ได้เอ็งเจ้าน้ำโตโคตรเมตามาเล่นนะครับผม โอเค รามาเอลเดี๋ยวค่อยไปปั้นเนาะ มาสกอร์ยังมีอยู่ครับผม ไปฮะ โหดีนะได้ตัวหน้าตู้มาตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าดีมากครับ มันเอาไว้ใช้ สแปม RTA ได้อยู่แล้วนะ meta โอ้โหแล้วมันก็เงียบแบบไม่ผ่าเลย <laughs> เปิด regen ก่อน ไป โอ้โหเกลือนะครับมาใส่มือทีนึงไปไม่ผ่าน โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เออไม่น่ามีอะไรทำแล้วโอ้นี่นี่นี่มีอีกมีอีกมีอีก เอาคูปองไหม อ่ะเอาคูปองมาสักอันหนึ่งโอ้โหเต็มที่เหลือเกิน มา ไป ขอคูปองสักหนึ่งขอดีๆ โอ้โหเศษแสงมืดมาอีกตั้ง38อุ้ยนี่ผม สักหน่อยไหม <laughs> คือไหนๆมันก็จะได้ครบแล้วไง โอ้โหสิ้นเปลืองมาก แต่ว่ามันต้องการอีกตั้งเท่าไหร่อ่ะ3 ครั้งเลยนะ จะไหวไหมเนี่ย ลองดูก็ผม ไม่มาเลยวะ เพชรจะหมดแล้วครับเพื่อนๆ ผมทำอะไรลงไปใครก็ได้อยู่ผมทีครับ <laughs> ตอนนี้คือหยุดไม่ได้นะฮะตอนนี้นิ้วมันไปเองละ โอ้โหจากเพชร 7,000 น่ะ เหลือแค่เนี้ย มันก็ไม่ได้เลยนะเศษแสงมืดเนี่ยได้แต่เศษรีเจนอ่ะ จะหมดแล้วพี่ คอนเทนต์หลักของคลิปนี้จะกลายเป็นการเปิดสกอร์แล้วมั้ง อีก2 ที รูนที่ได้มาก็ไม่ค่อยจะได้ใช้เลยนะ หุยอีกรอบเดียว อีกรอบเดียวรอบสุดท้าย เร็ว จะได้เปิดแสงมืดอีกหนึ่งครั้ง โอเคส้มเริ่มกลับมาเยอะแล้ว ส้ม14 ใบครับ เห็นไหมความไม่ยอมแพ้ผมได้เอ็งเจลน้ำมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดผมจบแค่สกอร์คนละ11 ปีแล้วปิดคลิปไปนี่ผมก็ไม่น่าได้เอ็งเจลน้ำนะ มาหน่อยพี่โอ้โหดูเพชร เฮ้ย จบไป นักกิ้งก่ามืดป่าวะเนี่ยไม่เป็นไรครับผมมา เดี๋ยวนะผม โอเคไม่น่ามีอะไรละ ต่อเลย ตั้งแต่ Angel น้ำมานี่คือมันยังไม่ผ่าเลยนะครับ แม่งดึง rate ไปหมดแล้วครับผม โอ้โหไม่ผ่าเลยว่ะ เชี่ย ผ่าหน่อย ไพ่น้ำ มันจะผิดสกอร์แล้ว แต่เมื่อทีหนึ่งครับ ขอผ่าให้ได้ลุ้นหน่อยได้ไหม ผ่าให้ได้ลุ้นหน่อย ไป เรียบร้อยนะครับผมน่าจะหมดแล้วเนาะ <laughs> หมดยัง400อีกนิดหนึ่งนี่เกือบจะได้ครบ500แล้วนะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มก่อน <laughs> โอเคครับผมกลับมาแล้วนะฮะมา เราแลกคูปองให้หมดเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเวลาจำกัดนะครับผม มาครับผม แต่ผมเปิดมานี่เกลือมากเลยนะมันได้แต่ส้มอ่ะ ขอแบบแสงมืดเป็นใบหรือ regen ได้ไหม เกลือเลย อย่างน้อยก็ได้ส้มอีก2ครั้งนะฮะ ได้ส้มอีก10ใบนะ มา เงือกสุดท้ายแล้วครับผมตอนนี้สกอร์ผมหมดตูดแล้วฮะ แล้วเพชรจะหมดตูดได้เหมือนกันนะ มา จะหมดแล้วฮะสกอร์ สำหรับ ครั้งนี้ ล็อตนี้จะหมดแล้ว เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ใบสุดท้ายครับ โอเค จบ <laughs> จบเพียงเท่านี้นะครับผมเต็มที่แล้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาตี กิวอลคัมเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เปิดสกอร์แบบชุดใหญ่กันเลยทีเดียวให้ดูนะผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรหรือคลิปเกี่ยวกับ Summoner War เกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมอย่า ลืมพลาดที่จะติดตามผมในคลิปต่อไปหรือว่าใครที่ยังไม่ดูคลิป เก่าๆผมก็ย้อนกลับไปดูได้ <laughs> แต่ว่ามันมีคลิปอะไรตลกโปกฮาบ้างก็อย่าลืมย้อนหลังไปดูได้นั่นเองครับผมคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนสวัสดีและก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม